เพราะนั้นชาตินี้ของเราทำความดีทำให้มันสะใจไปเลยไม่จะไปทำแบบชนิดครึ่งครึ่งกลางกลางเพราะมันเกิดยากนักกว่าจะได้เป็นมนุษย์เนี่ยถ้าตกต่ำไปถึงอบายภูมิทุกติวิบาตนรกเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่สร้างบารมีใหม่กว่าจะได้กลับมามันจะนานสักเท่าไหร่ เพราะนั้นเกิดมาแล้วก็อย่าถอยหลัง นี่แหละทำความดีเข้าไปทานศีลภาวนาทำไปเรื่อยอย่าได้มีเวลาเบื่อหน่ายเพราะอันนั้นจะเป็นเป็นอริยทรัพย์ที่จะขับเคลื่อน ชีวิตเราไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จโลกิยทรัพย์ที่เราหาได้ ฝืดเคืองมันก็จะค่อยคล่องตัวขึ้นเมื่อเรามีอริยทรัพย์มากๆก็สามารถทำให้ดึงดูดโลกิยทรัพย์เหล่านี้มาหาเราได้ อย่างไม่มีทางที่เราจะ คิดเป็นอื่นเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ดีก็ตามมีสุขก็ตามได้ทุกข์ตกยากก็ตามล้วนแต่มาจากเหตุแห่งการกระทำของเราทั้งนั้น